ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆ มาลุ้นรอบกันอีกแล้วนะครับ มีปลาเข้าอีกแล้ว ลักษณะนี้ ตัวใหญ่ตัวเล็ก แต่รู้ว่ามีตัวแล้วครับ แบบนี้ โอ้โห พี่น้อง โคตรใหญ่ครับผม โอ้โห เลื่อม โอ้โห โอ้โห ไม่เข้าตัวเดียวครับผม โอ้ สอง สาม โอ้โห โอ้โห โคตรใหญ่นะครับ พี่น้อง โอ้ย ตัวเล็กออกปองขาด <laughs> ไปแล้ว ตัวเดียวไม่เอาแล้วครับ น้อย สองตัวพี่น้อง โอ้โห โอ้ย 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 ยังเหลือมอีกนี่พี่น้อง โอ้โห มันจะเข้ามาผสมพันธุ์กันเด้นี่ เบิ่งวันน้อยๆ นี่ เบิ่งตัวผู้เด้อครับผม ตัวผู้กับตัวเมียเด้อ เบิ่งตัวแม่นะครับผม นี่ปลาผู้นะครับ <laughs> เข้ามาสี่ตัว ออกปล้องขาดแล้วตัวน้อย โอ้ <laughs> ตัวผู้นะครับ <laughs> เบิ่งตัวผู้กับตัวแม่ เนี่ย ตัวผู้น้อยๆ เนี่ย เบิ่งตัวแม่ไปนี่ ตัวแม่กินได้นะครับผม <laughs> กินตัวผู้ได้เลยนะ โอ้โห โคตรใหญ่ครับผม อู้ ใหญ่แฮงปะ น่าจะ 3 โลได้อยู่ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวปลาออกกัน ครับผม มาแล้วพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่คักเบิ่งปลาไหม โอ้โห หลังนี้เข้ามาสี่ตัวนะครับผม <laughs> อยากหัว เบิ่งตัวผู้ ตัวผู้ฮอดขีดบ่บุ <laughs> มึงปลาผู้พี่น้อง โอ้ ไป นี่มันต้องอย่างนี้ที่ เขาดีว่าหลังนี้วะ เขาซุมื้อเลยพี่น้อง ว่าจะมายาม ต้องได้นะครับผม ว่าตัวน้อยกับตัวใหญ่ แต่ว่าบอกว่ามีตัวใหญ่กับเขา โอ้โห แป๊บนึงนะครับผม ตัวมันใหญ่ รอบกะห่างๆ เด้อบัดนี้ คือหมานแท้ หมานหมานหลัง โอ้โห สอง เกือบสาม หรือสามได้พุ้นละพี่น้อง ว้า ใหญ่คักวะ ปลาเนี่ย อึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เบิ่งปลาตัวนี้พี่น้อง ใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับผมพี่น้อง คร่าวๆ นะครับผม เพราะว่าน่าจะประมาณ 2.7 ได้ครับผม หรือเกือบ 3 พุ้นละพี่น้อง โอ้ ใหญ่มากครับ โอเคครับผม เข้าสี่ โอ้ ไปนี่เขา เอา แต้มหนึ่ง โอเคครับผม สองแต้ม คุ้มแล้วพี่น้อง หลังเดียว